สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Thai อุบลรถซิ่งครับวันนี้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ นี่ครับวันนี้ เราจะพามาดู ISUZU ดราก้อนครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆคันก่อน ตัวนี้เป็นปี 42 ครับ ปี 42 เป็นตัวเทอร์โบ SL SSX นะครับคันนี้ เครื่อง 2005 นี่ครับเดิมๆครับรถยังไม่ได้ล้าง ทะเบียนเป็น บึงกาบนะครับ ตัวนี้รถเดิมๆเลยครับเดิมบางครับสียังไม่ได้ทำ ฝากระโปรงมีด่างนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมพาดู ยางก็ยังเดิมแต่ว่าแม็กน่าจะเปลี่ยนมาแล้วครับ สภาพดีครับสีสวย รถเพิ่งมาถึงนะครับยังไม่ได้ล้างครับคันนี้ ช่วงท้ายดีไฟท้ายอยู่ครบนะครับ กันชนหลังมีนะครับแม็กไลเนอร์นะครับอันนี้เป็นของแอโร่ ยังอยู่ครบนะครับ จะให้ดูครับช่วงล่างดีครับ แน่น เดิมๆครับ กันทรงกันศาสตร์ยังอยู่ครบ นะครับ แม็กน่าจะมีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ยางนะยางด้วยเดี๋ยวผมให้ดูพาดูภายในครับ นะครับ ให้ดูครับรถวิ่งไป 260,000นะครับคันนี้ 260,000ครับ เกียร์ไม่ หลุดไม่หอนนะครับ ไปดูห้องเครื่องภายใน ห้องโดยสารภายในครับ ยังอยู่ครบ นะครับ เบาะเดิมๆครับเบาะก็มีขาดนิดนึง มีขาดนิดนึงนะครับ พวงมาลัย power นะครับตัวนี้เครื่อง 2,500 เทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับ SLX นะครับแต่ตัวนี้เป็น SX นะครับเครื่อง 2,500 เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องครับ ให้ดูเครื่อง จะให้ดูเครื่องครับ ตัวนี้เป็น ตัวมือหมุนนะครับกระจกธรรมดาครับยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ยังเป็นตัวธรรมดาอยู่ ภาษีครับ ภาษีครบนะครับภาษีเต็ม หมด22 ตุลานะครับ64เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องครับนี่ ให้ดูเครื่องนิดนึง ครับ นี่ครับ เครื่องเดิมๆนะครับจะให้ดูไล่ทีละจุดเลยครับนี่ มาร์กยังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์ยังเดิมๆเลยครับ นี่ครับ เดิมๆครับไม่มีชนครับ เครื่องแห้งนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันนะครับกระปุก โลโก้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ติดง่ายนะครับ ติดง่าย เครื่องนะครับ ครับ ไม่ไอนะครับ ไม่ดังนะครับ ตัวหม้อน้ำครับ ไอฝุ่นนะครับ แอร์ต้องเดี๋ยวกำลังเช็คน้ำยาแอร์ให้นะครับ เดิมๆนะครับ เครื่องสวยครับตัวนี้ ดูครับรถเพิ่งมาถึงนะครับยังไม่ล้างครับ สนใจนะครับเข้าไปดูในเพจ Taiubon รถซิ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 145,000 นะครับราคาเงินสดตัดไปเลยครับสำหรับพ่อค้าโทรมานะครับ 0610290165 นะครับ พ่อค้าสนใจโทรมาหาได้นะครับ สำหรับคนที่เอาไปใช้งานนะครับมา รับได้เลยนะครับที่ อำเภอเคืองในครับ ให้ดูครับเดิมๆสวยๆ สวยมากครับคันนี้ครับ เข้าดูในเพจนะครับ Taiubon รถซิ่งนะครับและก็ช่อง YouTube นะครับ Taiubon รถซิ่งครับสำหรับดากอนคันนี้ ปี 42 ครับ เครื่อง 2005 นะครับเป็นตัวเทอร์โบนะครับ แต่เป็นกระจก ธรรมดาเป็นตัวมือหมุนนะครับเป็นกระจกธรรมดา 145,000นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ